สวัสดีสวีดัสจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวชุมแพสิพามาขึ้นภูขึ้นเขาจ้า ได้รับภารกิจไปส่งงานที่อุตรดิตถ์จ้า ขึ้นเขามื้อนี้พี่น้องขึ้นเขา สาวชุมแพสิมาถ่ายนาทีระทึกรถถอนตอให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย รถใหญ่ถอนตอมันเป็นจั่งใด บ่สามารถขึ้นไปได้พี่น้อง เนินคือเนินน้อยๆ นี่ล่ะจ้า แต่พอขึ้นไปฮอดใกล้สิสุดแล้วก็มื่นตะลอยตะลอยอยู่พี่น้อง จนได้ถอนตอ นี่ ได้ถอยคืนพี่น้องเอ้ย ได้ถอยคืน ดีอยู่จ้า ที่รถน้อยบ่มีอยู่ท้ายจ้ะ ถ้าเกิดว่ารถน้อยอยู่ท้ายนี่ โอ้ย อันตรายสุดๆ จ้ะพี่น้อง น่าสิได้เอิ้นประกันพู้นละจ้า ค่อยๆ ใส่เกียร์ C พิเศษขึ้นจ้าพี่น้อง ค่อยๆ คลานขึ้นไป นี่ละจ้า รถหนักถอนตอ ถ้าขึ้นบ่ได้ก็ถอยลงเอาพี่น้องเอ้ย ถอยลงตั้งหลักจ้า อันนี้คือเนินแรกเลยพี่น้อง เนินแรกก็ถอนซะแล้ว คนขับก็กัดแข้วกัดฟันละพี่น้องเอ้ย เบิ่งจากสภาพหน้าพื้นถนนแล้วก็สุดยอดอยู่จ้ะ เนินนี่ เอาการเลยล่ะ ฮอยยาง ฮอยมื่น ฮอยน้ำมันเครื่อง หรือว่าฮอยน้ำมันเบรก เบิ่งจากสถานการณ์แล้วสุดยอดเติบละจ้า พอเราขึ้นมาแล้วเราก็เช็คเบิ่งเบรกเบิ่งคลัตช์จ้า มันไหม้บ่ แต่ก็มีกลิ่นอยู่ล่ะพี่น้อง นี่จ้า ค่อยๆ ไปพี่น้อง ฝนก็สิตก ถ้าฝนตกนี่ขึ้นบ่ได้เลยล่ะจ้า ได้จอดซะก่อน อันนี้เนินที่สองพี่น้อง ชันกว่าเนินแรกอีกจ้า เส้นทางเส้นนี้ จากเมืองเลยไปอุตรดิตถ์เด้อจ้า ค่อยๆ ขึ้นไปพี่น้องเอ้ย รถน้อยเด้อจ้า ถ้าเกิดว่ารถใหญ่กำลังคลานขึ้นเขาอยู่ อย่าจี้ตูดเป็นเด็ดขาดเด้อจ้า มันอันตราย เพราะว่าถ้ารถขึ้นบ่ได้นี่ เขาก็ต้องถอยลงซะก่อนจ้ะ ถอยลงตั้งหลักซะก่อน บางคันก็เอารถบ่อยู่จ้ะ รถสะบัดก็มี บางคันก็เลื่อยลงคืองูนี่แหละจ้ะ เพราะว่ารถมันหนักพี่น้อง บางเทื่อมันบังคับบ่อยู่อีหลี ถ้าเกิดว่าเฮามาแฮงๆ แล้วขึ้นบ่ได้ ส่งบ่ได้นี่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย บังคับรถยากจ้า ค่อยๆ คลานขึ้นไปพี่น้อง ใส่เกียร์ 4 พิเศษอยู่ละจ้าเนี่ย ค่อยๆ คลานขึ้นไปละจ้า อันนี้เบิ่งยามลงพี่น้อง ยามลงก็ค่อยๆ ลง เพราะว่ารถเฮาหนักจ้า ถ้าเกิดว่าเฮาลงแฮงแล้ว มันเกิดอิหยังขึ้น มันบ่สามารถบังคับรถได้จ้ะ มันจะเกิดอันตราย คอยระมัดระวังเอาพี่น้องเอ้ย ขับรถใหญ่ก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า